ดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน รายวิชาวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง ข้อปฏิบัติในการใช้งานคอมพิวเตอร์ จัดทำโดยนางสาวนิภาพรสมพงษ์ เนื้อหาจะเป็นยังไงไปลองรับชมกันนะคะ ข้อปฏิบัติในการใช้งานคอมพิวเตอร์มีอยู่ด้วยกัน 7 ข้อ ซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปลองรับชมกันนะคะเด็กๆ ข้อปฏิบัติในการใช้งานคอมพิวเตอร์ ข้อ 1 ควรนั่งในท่าที่สบาย หลังตรง พิงพนักเก้าอี้ เพราะนักเรียนจะได้ไม่ปวดหลัง ข้อ 2 จัดตำแหน่งจอให้อยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อย ไม่ควรมองจอใกล้เกินไป เพราะจะทำให้เสียสายตาได้ ข้อ 3 ปรับความสว่างให้เหมาะสม ไม่สว่างหรือมืดจนเกินไป เพราะแสงสว่างมีผลต่อสายตาของเราโดยตรง ข้อ 4 หากใช้งานเป็นเวลานาน ควรพักสายตาทุกๆ 20 นาที เพื่อให้สายตาของเราไม่อ่อนล้านะคะ อาจจะออกไปดูต้นไม้หรือออกไปข้างนอกบ้าง ข้อ 5 ไม่วิ่งซนเมื่ออยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุแก่ผู้อื่นที่ใช้งานอยู่ได้ ข้อ 6 ไม่ปิดหรือดึงปลั๊กขณะที่อุปกรณ์กำลังทำงานอยู่ เพราะจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเกิดความเสียหายและพังได้ ข้อ 7 หากระบบมีปัญหา ให้แจ้งครูหรือผู้ดูแลช่วยแก้ไขทันที เพื่อไม่ให้คอมพิวเตอร์เสียหายไปมากกว่าเดิม ใบงาน เรื่อง ข้อปฏิบัติในการใช้งานคอมพิวเตอร์ คำชี้แจง ให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนด แล้วตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่ จากนั้นเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดลงในช่องสี่เหลี่ยม ข้อ 1 นั่งท่าสบาย หลังตรง พิงพนักเก้าอี้ ข้อ 2 ปรับหน้าจอให้สว่างที่สุดเพื่อการมองเห็น ข้อ 3 หากมองคอมพิวเตอร์นานๆ ควรพักสายตาไปมองสิ่งอื่นๆ ข้อ 4 ไม่วิ่งเล่นเมื่ออยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ ข้อ 5 ดึงปลั๊กไฟทันที ขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์กำลังทำงาน นักเรียนคิดว่าทั้ง 5 ข้อนี้ ข้อใดถูกและข้อใดผิดนะคะ ให้ทำเครื่องหมายถูกหรือผิดหลังข้อนั้นๆ แหล่งที่มาจากหนังสือเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว.ค่ะสำหรับในคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมเปิดทบทวนแล้วก็ทำใบงานมาส่งคุณครูกันด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย